ACT Happy New Year 2026 งานปีใหม่สุด Exclusive ของเรา ACTHolders มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ ของการเฉลิมฉลองรับปีใหม่ 2026 ร่วมจับสลากลุ้นรับรถยนต์ Mercedes-Benz ทองคำแท่ง iPhone 17 ProMax และรางวัลอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า 5,977,777 บาท เงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรม 1. กรอก ACET ID ของคุณบนเว็บไซต์ AcmeTraderist 2. ร่วม Swap to ACET ในแคมเปญ Swap to ACET Get บวก 2.5% with USDT and ACET SocialFi Coin ทุกการ swap 1 ครั้งจะได้รับ 1 สิทธิ์ในการจับสลาก 3. ผู้ที่ลงทะเบียนกิจกรรม ACT Warrior The Royalty 2 จะได้รับ 1 สิทธิ์ทันที สงวนสิทธิ์สำหรับการจับสลากให้กับผู้ที่ลงทะเบียนเท่านั้น ลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 24 มกราคม 2026 เวลา 18 นาฬิกา เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมลุ้นไปด้วยกัน ในวันเสาร์ที่ 24 มกราคม 2026 ณ Traderist Hall หรือรับชมถ่ายทอดสดได้ทาง ACET.COM มาเปิดฉากปีใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำตลอดไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @AcmeTraderist